ไม่มีระบบระเบียบเลยนะครับระบบตามใจพี่เขานะครับ เรามารอชั่วโมงครึ่งนะเพื่อนๆตั้งแต่บ่ายโมงนี่บ่าย 2:28นะก็ถามแล้วว่าลงตรงไหนเขาบอกให้จอดรอครับ อันนี้จะเป็น บริษัทที่ผมไปซื้อตู้เหมือนว่า รถเจ้าของงานนั่นแหละมั้งประมาณนั้นนะ ผมก็เลยแกเพิ่งเข้ามาผมก็เลยวิ่งตามแกมาก็เลยรู้ว่าลงนี้ อย่างนั้นก็จะได้ลงไหมจอดรออยู่เนี่ย ระบบตามใจคนขับนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ให้ไปติดต่อแต่ผมไปติดต่อเขาแล้วนะ ผมไปติดต่อเขาแล้วเขาบอกให้จอดรอผมไปจอดรอตรงโน้นก็ไม่ยกสักทีผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ก็ รอดูว่าเขาจะยกให้เราไหมนะหรือว่าเขาจะยกตู้ให้รถ ก่อน นะก็ต้องขอบคุณน้องชายนะครับที่มาทักทายขอซื้อน้ำยาขัดยางตาเทวดามีคันโน้นจะบอกว่าจะเอาตู้ไป ขึ้นของไปเขมรเนาะครับว่านะ มาแล้วยกให้แล้ว อ้าว ไม่ยกเว้ย ไม่ยก <laughs> ไม่ยกอ่ะ ไม่ทำไงเดี๋ยวโทรบอกเจ้าของงานก่อนเขาไม่ยกเราทำไงวะเนี่ย งง
ฮัลโหลครับ
พี่เขาไม่ยกตู้ให้ผมอ่ะ
อะไรนะครับ
เขาไม่ยกตู้ให้ผมนะ
รถผมได้ยกยัง
ยกไปแล้วครับ
เดี๋ยวผมตามให้แป๊บหนึ่งพี่ครับสวัสดีครับครับ
ครับ ต้องให้แกตามให้นะเพราะเขาไม่ยกจริงๆนะเราก็งงนะเนี่ย กองตู้นี้อยู่นี่หมดเลยนะครับกองสวิปอะไรเนี่ยตู้เอเย่นเดียวกับที่เราลากเนี่ยเราจอดถูกแล้วลงไปติดต่อแล้วอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้ให้ตังค์อ่ะ หรือว่ามันต้องให้ตังค์ <laughs> ยอมเลย ปวดหัวกับมัน บ่ายสามนะครับ <laughs> มาตั้งแต่บ่ายโมง 10 นาทีเราไปติดตรวจสภาพตู้ ที่ลานเขาอยู่ประมาณ5 นาที10 นาทีเนาะ แล้วก็มา จอดรอเนี่ย ผมถามเจ้าอื่นดูเขาบอกว่า เขาให้ค่าน้ำ60 บาทนะครับแลกกับการสตาร์ท รอน้ำมันแบบเนี้ยเรามาจอดรอแบบเนี้ยมันเสียน้ำมันเยอะกว่า60 บาทนะเขาก็ผมถามเจ้าอื่นนะเขาก็บอกเขาก็ให้กันนะผมมาถามเจ้าของ ตู้แล้วว่าต้องจ่ายตังอะไรไหมเขาบอกว่าไม่ต้องเอกสารเราก็ไม่มีมาเพราะว่าทางโน้นเขาแจ้งทะเบียนมาแล้วยังไงเขาก็ต้องยกลงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เรื่องจริงทฤษฎีกับการปฏิบัติมันไม่เหมือนกันไง พอมาแล้วไม่ยกนะครับก็ผมก็ติดต่อเขาแล้วเขาก็ทำหน้าแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่โดยที่เราไม่รู้จักกันนะเขาบอกให้จอดรอตรงกลางลาน แล้วก็ผมก็จอดรอตรงกลางลานเขาก็ไม่ยก เขาก็ทำอะไรของเขาไม่รู้แล้วผมก็ เห็นอีกคันนึงบริษัทเดียวตู้บริษัทเนี้ย เขาก็ขับเข้าข้างในผมก็ขับเข้าไปตาม เขาก็ยกแต่คันนู้นแล้วก็ไม่ได้ยกผมผมก็จอดอยู่ไง เอาไปเอามา2 ชั่วโมงกว่าแล้ว บ่าย 3แล้วก็2 ชั่วโมงกว่าแล้ว2 3 2 ชั่วโมง2 ชั่วโมง เออ ตู้ใบเนี้ยไม่ยกเหรอ ตู้ใบนี้ไม่ยกเหรอ เอาไม่ยกลงเหรอ เขาบอกว่ารอก่อน เขาบอกว่ารอก่อนนะเขายังไม่เรียกลงประมาณนั้นน่ะเนี่ยผมอยู่กับเขานั่นแหละเขาไม่คุยหรอก
ไม่ใช่ แต่พี่ผมขอสายเนี่ยเขา ผมก็โทรหาเขาแล้วเขาบอกว่าเขาตามให้แล้วนี่พี่ถ้าเขาเดินไปตามเขาบอกให้แล้วนี่
โอ้มันรู้จะ
ขอสายหน่อยพี่
โอ้มันจะคุยกับผมไหมเนี่ยมันขับโฟลิฟเดี๋ยวมันก็เหยียบผมเลยนะแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง มันก็เขาก็อ้างนั่นแหละพี่ว่าไม่ว่างนะมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่คันมาที่หลังผมหมดรถพี่ก็ยกแล้วนะเขาจอดอยู่นี่แหละจอดเช็ดรถอยู่
798098นะที่เห็นรถผมนะ
ยกไปครึ่งชั่วโมงแล้ว อ่ะพี่ คุยกับเขาหน่อยดิ เนี่ยเขาอยู่นี่แหละคุยกับผู้จัดการหน่อย
ไม่คุยรอก่อน
เขาบอกว่าไม่คุยเขาให้รอพี่
ฮัลโหล
เขาไม่คุยเขาไม่คุยเขาบอกให้รอ พี่ก็ต้องรู้ว่าผมรอนานมากเลยนะ ผมเสียงานผมไม่มีอะไรหรอกผมแค่จะไปเอางานผมเฉยๆ
ไม่ผมก็เข้าใจไม่ใช่เขาไม่ยอมคุยด้วย
ครับเขาไม่คุยด้วยเขาบอกให้รอ เขายังไม่เรียกให้จอดรอเฉยๆก่อนเขาว่าอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจคือเหมือนที่ผมบอกพี่อ่ะ คือมันมีส่วยเกิดขึ้นนะพี่มันมีคนจ่ายแล้วผมว่ามันมาไม่รู้เรื่องไม่ยอมจ่ายเขาอะ
ผมต้องจ่ายค่ายกเขา500พี่เข้าใจป่ะมันได้มากกว่านั้นอีก คนนั้นมันไม่ได้ผมไม่ได้จ่ายพี่เขาไม่ได้จ่าย500เหมือนผมนี่พี่เข้าใจป่ะ
มันไม่ยกไงพี่ผมก็ไม่เข้าใจ
แป๊บนึงครับผมกลับครับ
ครับ ไม่ยอมยกเลยเว้ย2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะผมก็นึกว่าเป็นแต่ลานทั่วๆปกติทั่วไปเป็นลานแบบธรรมดาก็เป็นด้วย โอ้ คันที่จอดนี่มาหลังผมหมดแล้วเอาง่าย มันจะพูดแบบไหนว่างงกับมันยัง ผู้จัดการจะ คุยด้วยมันก็ไม่คุยเป็นพม่านะครับพูดไทยไม่ค่อยชัด แต่ว่าผมถามไอ้เจ้าอื่นที่เขาวิ่งมาทีหลังแล้วออกไปเขาบอกว่า เรามาจอด รออย่างเงี้ย น้ำมันน่ะมันหมดเยอะกว่า60 บาทอันนี้ผมเข้าใจผมเห็นด้วยแต่จริงๆผม ทำอย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะสนับสนุนเรื่องส่วยหรอก นะแต่ว่ามันก็มีช่องว่างให้มันเกิดขึ้นนั่นแหละทุกร้านเกือบทุกร้านนั่นแหละ แล้วไม่รู้จะพูดยังไงนะบอกให้ยกให้หน่อยคือผมว่า จริงๆไม่ค่อยอยากจะง้อนะไม่ยกผมก็ไปฝากที่อื่นก็ได้ถ้าเป็นตู้ผมอะนะ เอาไงดีวะ เสียงานแน่เลยผมต้องรับตู้ประตู6ยกให้แล้วนะครับโอ้โหตามมากกว่า10 รอบอะ อยากจะถามมันอยู่เนี่ยว่าทำไมมันถึงไม่ยก ไม่เมื่อกี้ทำไมถึงไม่ยกอ่ะ ฮะ ไม่ทำไมไม่ยกให้อ่ะ ทำไมไม่ยกให้ผมตั้งแต่แรกอ่ะ เอา ไม่ใช่เอาตู้ไม่เอาเอาลงแล้วเอาทำไมอ่ะ ไม่ผมมาก่อนเขานะ เอาพี่ให้ผมจอดรอ ได้พี่ให้ผมจอดรอตรงนู้น เอา ก็เป็นไปตามในคลิปที่เพื่อนๆรับชมเลยนะครับ จริงๆเราก็ไม่อยากจะมาพูดอะไรกันเรื่องพวกนี้หรอกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็บางทีมันก็ต้องมีบ้างนะ สำหรับใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็เดี๋ยวผมเอาคอมเมนต์ เพื่อนๆนะครับ ที่เขาเคย ที่เขาคอมเมนต์มาในคลิปที่แล้วก็แล้วกันจะขึ้นให้ดู ประมาณนี้ก็สำหรับใครนะ ที่ บอกว่าผมไม่น่าลงต้องกราบขออภัยจริงๆจริงๆอ่ะมันเจออยู่ทุกรูปแบบแล้วมันก็จะเจออยู่หลายๆลานนะครับ บางทีเราเต็มใจให้ถ้าเขาบริการดีเราเต็มใจให้นั่นก็คือสินน้ำใจหรือเราอยากให้ใช่ไหมครับแต่ว่าบางท่าก็ใช้การขอบางที่ก็ใช้ เคสแบบคนขับรถโฟล์คลิฟต์คันนี้คือพม่าเนี่ยก็คือ ผมก็มาจอดรอตามที่เขาบอกสุดท้ายมันนานยกไปยกมายกคันหลังคันที่หลังมาก็ยก ก็เลยชัดแล้วว่าเขาไม่ยกเราแน่เขาดองเราประมาณรวมๆประมาณ3ชั่วโมงกว่านะ ก็โทรไปให้ทางผู้จัดการนะผู้จัดการเจ้าของงานที่ผมลากอยู่ก็ไม่มี ท้วงไปก็เหมือนว่าแทบจะไม่มีอำนาจอะไรเลยทำให้เขายกเร็วมากขึ้นเลยนะครับได้แค่ กดดันแล้วเขาก็น่าจะมีความแบบ คือจะเล่นงานเราได้เองนะครับเขาก็คือเล่นงานเราเขาก็ไม่ยกนะครับเขารู้เขายกแป๊บเดียวยกไม่ถึง5นาทีเขารู้แต่เขาก็ทำนะครับเขาก็ทำเราก็เห็นอยู่ทีนี้มันจะมีรถที่เข้ามารับตู้ที่หลังผมที่ผมจอดอยู่ด้านหน้านะครับจอดรออยู่ตรงกลางลานแล้วเขาก็เข้ามาแล้วเขายกตู้ไปผมก็เลยเดินไปถามว่า ด้วยสายตู้ของเราวิ่งในสายตู้เรารู้ว่า ตรงนี้ต้องให้20 40 60เนี่ยเรารู้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเขา หลายๆร้านเขาก็ต้องรู้ว่าร้านนี้ต้องเสีย20นะคนวิ่งตู้รู้ตรงนี้เสีย20เขาจะบอกกันถ้าสมัยก่อนนะเมื่อสัก 4-5 ปีที่แล้วส่วยเยอะมากนะครับร้านนี้20ตรงนี้ทางด่วนนะครับในลาดกระบังก็มีอยู่บางที่ก็คือพวกเธอก็ไปต่อแถวเข้าไปสิพวกเธอต่อแถวเข้าไปฉันมีทางด่วน60 40ก็ไม่ต้องต่อแถวก็สามารถ ขึ้นไปจ่าย แล้วก็เอารถไปลงตู้ก่อนได้เลยนะครับในเคสในบางท่าและบางท่าไปแบบไม่รู้เรื่องก็ยืนรออยู่งั้นนะรอตรงนี้ก่อนนะส่วนอีกอันคนหนึ่งให้ใบ20ไปก็จะ ไปยกตู้ได้ก่อนซึ่งมันมีอยู่นะครับ บางท่าไม่น่าเกลียดมันก็พอรุ่มรวยคนรถเขาก็ไม่อยากจะพูดบางท่าก็ใช้การเป็นแบบว่า กดขี่ข่มเหงหรือรังแกทางอ้อมนั่นเองนะครับก็อย่างที่ผมเจอในเคสนี้แล้วปกติลาน เอเย่นหรือท่าเนี่ย ลานที่เรารับตู้ทั่วไปสากลท่าทั่วไปลานทั่วไปพวกเนี้ยเราแทบจะไม่มีปากมีเสียงหรือจะไปเถียงอะไรเขาได้เลยนะครับ บางผมเคยรอแบบรับตู้เที่ยงได้ตู้6 โมงเย็นก็มีครึ่งวันรับตู้บ่าย 3ได้ตู้2 ทุ่มก็มีแบบรอมากกว่า5 ชั่วโมงก็มีแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รอแบบ 3-4 ชั่วโมงในบางท่าแต่ร้านเนี้ยไม่มีเรื่องส่วยแต่ เขาเพียงแค่เขาขี้เกียจหรือสมมติว่าท่าเนี้ยทำเอเย่นเนี้ยเป็นหลักนะครับเอเย่นนี้เป็นรองแล้วเราไปรับตู้เอเย่นที่เป็นรองแล้วเขาให้เรารอรอรอโดยที่เขาไม่รื้อตู้ให้จนลืมเราก็ทวงเราไม่อยากไปมีปัญหาเขาเราไม่ไปทวงเขาเราโทรไปที่ออฟฟิศให้ออฟฟิศดูให้หน่อยยังไงปุ๊บสุดท้ายพอเขาปล่อยตู้ให้นะครับเขาก็โทรไปบอกทางเอเย่นไม่รู้เขาใส่ไฟอะไรไปบ้างเขาแบบ บอกว่าทะเบียนนี้กับ คนเนี้ย ไม่ให้เข้าท่านะครับจนมีการลูกค้าเคลียร์กันไปก็สรุปก็จบไปเรื่องนั้นนะเราก็ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็พวกท่าบางท่านะครับก็ยังมีการเรียกเก็บอยู่ส่วนมากก็จะมีแค่ไม่กี่คนนะครับกลุ่มเล็กๆกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่งหรือบางคนเล็กๆคนหนึ่งอ่ะที่ทำให้องค์กรพวกนี้เสียหายมันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็คนรถน่ะใครที่สายตู้แล้วก็เจออย่างผมมาคอมเมนต์ทิ้งไว้เยอะๆหน่อยนะครับให้คลิปนี้แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปนะครับทำให้มันดังสักหน่อยสิทำไม มันไม่หมดสักทีนะครับอย่างแหลมฉบังที่ผมเคยไปเจอประสบการณ์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยยากมากนะแทบจะไม่มี ในลาดกระบังหรือในแถวกรุงเทพเองเนี่ยบางทีก็มีเขียนว่าห้ามขึ้นรถเครื่องมืออะไรเงี้ยถ้าเราไม่ขึ้นไปเราจะไม่ได้ยกตู้เราต้องขึ้นไปนะครับหลายๆท่าจริงๆหลายๆท่าแต่เคสนี้ ลานฝากตู้อันนี้เอเย่นเราอาจจะไม่มีสิทธิ์ท่าเรือเราอาจจะไม่มีสิทธิ์อะไรมากมายเพราะว่ามันเป็นล็อกจากระบบไปแล้วนะครับส่วนลานฝากตู้เนี่ยคนขับรถสามารถเลือกได้เข้าใจไหมเหมือนว่ารัฐบาลเอกชนน่ะลานฝากตู้เนี่ย หลายๆลานจะบริการดีจะแค่แบบสวัสดีครับพี่ยกตู้อะไรแบบคือบริการดีลานฝากตู้ก็คือเขาจะได้เงินจากเราโดยตรงเลยนะครับใบละ200ใบละ400ใบละ500ได้เงินจากเราเขาจะบริการดีลานฝากตู้นะซึ่งอาจจะเป็นแค่คนที่เขามี กำลังซื้อรถมีพื้นที่แล้วก็รับฝากตู้นะครับ24ชั่วโมงนะครับ มา support หรือมาช่วยคนรถในเรื่องของลานตู้ทั่วไปปิด5โมงใช่ไหมเราก็อาจจะรับตู้ไปฝากไว้อีกลานนี้ซึ่งได้24ชั่วโมงนี่คือลานฝากตู้ ยังไม่เคยเจอลานฝากตู้แบบลานนี้ในคลิปเพิ่งเคยเจอแต่ว่าตู้ที่ผมลากมันเป็นคล้ายๆตู้ที่เขาวิ่งมาเลอะไรอย่างเงี้ยวิ่งสายเรืออย่างเงี้ยแล้วก็ยกลงแล้วก็ ไปฝากตู้หนักไว้ใช่ไหมแล้วผมก็เอาไปลงแล้วก็เอามาคืนอะไรประมาณเนี้ยก็มีเป็นการเหมือนฝากรอรถรับกลับไปอะไรเงี้ย เป็นลานฝากตู้ที่เขาเสียกันเป็นเครดิตสามารถเล่นงานผมได้เฉยเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ให้ เขานะครับไม่ได้ให้ ส่วยเขานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมไม่ชอบเลยนะทำอะไรแบบนี้แล้วเป็นคนพม่านะพูดไทยกับฉันแล้วมาตะคอกผมตั้งแต่คำแรกๆเลยนะ แล้วผมถามว่าลงตู้ตรงไหนก็บอกไปจอดรอตรงนู้นตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ แบบคือเขาก็จะประมาณให้มึงรู้เองอ่ะมึงควรรู้ว่าคุณต้องให้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนเขาก็บอกว่าให้ไปให้มันจบจริงๆวันนั้นถ้าผมให้มันก็จบไง40หรือ60ผมก็ไม่ต้องรอถึง3ชั่วโมงใช่ไหม แต่หนึ่งก็คือเราไม่รู้แล้วเห็นเป็นลานฝากตู้นะครับ และจริงๆผมก็ถามทางนู้นมาแล้วเขาก็บอกว่าแค่ ไปบอกเขาว่ามา ยกตู้ของเจ้านี้เจ้านี้เดี๋ยวเขาก็ยกให้ ผมก็นึกว่าเขาเป็นลานเดียวกันจริงๆก็คือบริษัทนั้นเขามาจ้างเจ้านี้ฝากแล้วก็ผมถามผู้ใหญ่คนนึงเขาบอกว่า เคยมีเคสแบบเนี้ยรอยกตู้นานมากแค่ฝากตู้รอกันหลายชั่วโมงนานมากเสียงานครับแล้วเขาเคยคุยแล้วแล้วเขาบอกว่าเจ้าของร้านก็ไม่ได้ จะไม่ได้อยู่ข้างคนขับอะซึ่งเจ้าของลานอยู่ข้างคนขับมันไม่ผิดนะเพื่อนๆมันก็ถูกต้องแล้วแต่บางทีถ้าอยู่ข้างฝั่งที่เขาทำผิดอ่ะ ผมว่าควรพิจารณาใหม่แล้วก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ด้วยเขามีคนเคยพูดแล้วแล้วก็ ต้องเปลี่ยนไปฝากที่อื่นสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ